สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะคุณกำลังรับชม Aye Around ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ A นะคะก็ อยู่ในรถแล้วก็กำลังจะขับรถเข้าไปในเมืองนะคะ ก็วันนี้นะคะเอมีนัดสัมภาษณ์พิเศษนะคะกับ หนุ่มไทยคนหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอขออุบเรื่องนี้ไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะไปคุยกับใครอะไรยังไง ก็คือ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเอจะขับรถไปแล้วเดี๋ยวเอจะไปจอดที่บริเวณ South Terrace นะคะ ก็แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถแทรมเข้าไปในเมืองกัน เพราะว่าค่าที่จอดรถคือแพงมาก คุณผู้ชม เอก็จะประหยัดด้วยการหาที่จอดรถบริเวณรอบๆตัวเมืองเอานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานั่งแทรมซึ่งฟรีนะคะ ถ้าเรานั่งในบริเวณตัวเมืองก็คือวันนี้เอจะพาไป TAFE City Campus กันนะคะ ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้จัก TAFE นะคะ ก็ TAFE เนี่ยก็จะเป็นสถานอาชีวศึกษาของรัฐบาลของออสเตรเลียที่นี่นะคะ ก็ สำหรับหนุ่มไทยคนนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ย เรียนอยู่ที่ TAFE นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาเขากันที่นั่น แล้วก็ เราก็จะไปกันด้วยการเดินทางโดยรถยนต์แล้วไปต่อด้วยรถแทรม แล้วก็ต่อด้วยการเดินค่ะ <laughs> คุณผู้ชมค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการประหยัดเงินของเอนะคะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราเดินทางไปหาเขากัน ไปกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเอก็เดินทางมาถึง TAFE เอส เอ แล้วนะคะ แล้วตอนนี้เอก็อยู่ใน Campus City นะคะ หรือว่า City Campus นั่นเองนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปข้างใน แล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาคนนั้นที่เอพูดถึงตอนต้นรายการกันเข้าไปกันค่ะ แล้วเราก็เจอเขาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสงสัยกำลังนั่งทำการบ้านนะคะ ก็นั่งอยู่นี่เลย หน้าคาเฟ่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเดินวนตึกกันประมาณเกือบสิบนาทีนะคะ เพื่อที่จะหาทำเลในการคุย เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเรียนหนังสือจริงๆพักเบรกเนาะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้พักเบรกแล้วคนมันก็เหมือนเยอะแยะไปตามจุด แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาได้แล้วที่ตรงนี้ค่อนข้างจะ private นิดนึงคือ ก็ไม่ private นะ ก็ยังมีคนเดินผ่านแล้วก็ยังมองเราอยู่นะ อย่างเช่นคนเมื่อกี้ ก็เป็นว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาเข้าประเด็นกันค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ให้คุณผู้ชายคนนี้แนะนำตัว ให้กับคนคนที่กำลังชมอยู่ก่อน
สวัสดีครับชื่อแซคนะครับผมก็ภูมิลำเนาเป็นคนขอนแก่นนะครับแต่ไปโตที่เชียงใหม่ ครับ
อ๋อค่ะก็
ประมาณนี้
คุณแซคนะคะก็อ่า เรียกได้ว่าค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีตัวตนอยู่บนโลกโซเชียล <laughs> เพราะว่าเราจะเห็นคุณแซคเนี่ยโพสต์นู่นโพสต์นี่ว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้นู่นที่นี่ใน Adelaide เนี่ยเยอะมากทีเนี้ย่เอก็เลยเอ้ย
ใช
เอาเป็นว่าวันนี้คุณคุณแซคเขาว่างก็เลยเดี๋ยวเราได้มีโอกาสได้มานั่งคุยกันเราก็เลยอ่าอยากจะมาสัมภาษณ์ เพราะว่าเรื่องราวของคุณแซคเนี่ยน่าสนใจมากนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเอขอถามก่อนว่าคุณแซคมานี่นานได้กี่ปีแล้ว
ผมมานี่ก่อน border close นะครับสอง week ประมาณปลายปลายกุมภาปีสองพันยี่สิบ
ไม่ใช่สิบเก้าหรอยี่สิบเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดไง
อยู่มาปีที่แล้วเองเหรอ
ใช่
อ๋อ
ก่อน ก่อนปิดประเทศอ่ะสอง
จริงไหม
week
เฮ้ยคุณโชคดีนี่
<laughs>
เข้าใจว่ามาปีที่แล้วคือเพิ่งมาปีที่ปีเออเข้าใจว่ามาปีสองพันสิบเก้ามาปีสองพันยี่สิบ
ใช่ใช่
อ๋อเพิ่งได้มาก่อนโควิดโชคดีมาก
ใช่ ก่อนปิดประเทศ
เออแล้วมาวีซ่าอะไรนะคะ
อ่าผมมาวีซ่าท่องเที่ยวครับ
ตอนมา มาวีซ่าท่องเที่ยวอ๋อ
ใช่ tourist visa นี่แหละปกติ
แต่ว่าตอนเนี้ย เรียนอยู่ที่ TAFE
ใช่ตอนนี้ก็เป็นนักเรียนที่
เอส เอ
TAFE พอดีมาที่นี่ก็ มี plan ไว้แหละว่าอยากอยู่ที่นี่ชอบที่นี่ก็เลยจัดการเปลี่ยนวีซ่านักเรียนไอวีซ่าท่องเที่ยวเป็นวีซ่านักเรียนที่นี่ที่เซาท์ออสเตรเลีย
อ๋อก็คือตอนแรกมาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนทีหลังแล้วก็มาเลือกเรียนที่
ครับ ใช่
TAFE แล้วตอนนี้เรียนอะไรอยู่คะ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมเรียน Diploma of Remedial Massage ครับนวดนวด
อ๋อเหรออุ้ยน่าสนใจ
<laughs>
เออแล้วเป็นไงสนุกไหมเรียนยากไหม
อ่าจะบอกว่าต่างกับเมืองไทยเพราะที่นี่เขาจะเน้น theory เน้นทฤษฎีก็คือ
เออเออ
anatomy จัดเต็มห้าวิชา assignment เนี่ยแทบจะกระอักเลือดเลย
อ๋อ
ยังกับหมอพยาบาล
เออเออเออเพราะเขาอยากให้เราอ่ะแบบทำให้ถูกถูกวิธีแบบขั้นตอนของแบบ
ใช่
เอ่อ anatomy อะไรอย่างนี้เพื่อที่จะให้มีความ
ใช่ใช่ครับ
safety อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อแล้วอะไรที่ทำให้ให้คุณแซกเนี่ยเปลี่ยนใจจากวีเออเพราะว่าจริงๆ
หนักหนัก
plan ว่าจะมาเรียนอยู่แล้ว ใช่ไหมอ๋อแต่ว่ามาวีท่องเที่ยวก่อนแล้วทำไมไม่ทำวีซ่านักเรียนมาเลยตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ plan จะมาเรียนอยู่แล้ว คือจริงๆเราอายุเยอะเราก็ ปรึกษาหลายๆ agent แล้วก็ search ข้อมูลแหละว่าถ้าอายุประมาณสามเก้าสี่สิบเนี้ยมันน่าจะยากโอกาสใช่
อ๋อคือตอนนี้อายุมากแล้วเอาไม่รู้
สี่สิบแล้วครับสี่สิบแล้ว
นี่คิดว่าสามนี่คิดว่าสามสิบ
ผมก็ว่างั้นแหละครับ
<laughs>
หน้าหน้ายังวัยรุ่นอยู่
อ๋อจ้ะคือตอนนี้สามสิบเก้าสี่สิบปีนี้
สี่สิบปีเต็ม
อ๋อ
แปดแปดสิงหาสี่สิบปีเต็ม
อ๋อ ก็คือเพิ่งสี่สิบเลยสดสดร้อนร้อนๆ
ครับผม ครับ
แล้วทีนี้การที่ว่าเลือกที่จะเรียนที่เนี่ย มี plan อะไรนอกเหนือจากที่ว่าอยากเรียนเอ่อ remedial massage เนี่ย คือมี plan ที่อยากจะเป็น พี อาร์ ที่นี่ด้วยใช่ไหม
แน่นอนครับเพราะให้มาเรียนที่นี่ก็คือเป้าหมายทุกคนก็อยากเป็นพลเมืองที่นี่เป็น พี อาร์ เนี่ยถูกต้อง exactly yes พูดกันตรงๆครับผม
ก็คือประเด็นเลยอ่ะ เอาเอาแบบ พูดกันตรงๆไม่อ้อม ก็คือตั้งใจว่าจะมามาเรียนเพื่อที่จะให้ตัวเองได้เป็น พี อาร์แต่ว่าด้วยความที่อายุตัวเองมากแล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยไม่สามารถขอวีซ่านักเรียนได้ เพราะว่ามันจะยุ่งยาก แล้วมันอาจจะไม่ได้
ใช่
ก็เลยเปลี่ยนอ่าก็เลยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ plan ด้วยการมาวีซ่าท่องเที่ยวก่อน แล้วก็มาขอวีซ่านักเรียนที่นี่เอา
แล้วก็มาลุ้นว่าวีซ่านักเรียนจะผ่านหรือไม่ผ่านที่นี่
อ่ะแล้วเพราะอะไรทำไมถึงผ่านทั้งที่เราอายุมากแล้ว คือและหลายคนกังวลมากเลยเดี๋ยวขอขยับไมค์เข้ามานิดนึง
คือใช่อ๋อ
คือมีหลายคนกังวลมากว่าจะผ่านไม่ผ่านถ้าขอวีซ่าตอนอายุมากแล้ว
ใช่
เออ
คือหลักๆมันจะขึ้นอยู่กับการเขียน ซี โอ อี ครับว่ามัน make sense ไหมว่าเราจะมาเรียนที่เนี่ยที่ไทยเรา background เราเป็นยังไง อย่างสมมติตัวผมเนี่ยผมจบ law ก็จริงแต่ผมมี skill ด้านนวดไงผมมีใบ
ขอโทษนะ
certificate จากอ่ากระทรวงแรงงานจากของเชียงใหม่เนี้ยมันก็เลยคุยกับ agent ว่านี่แหละเป็นช่องทางที่จะ ทำให้วีซ่าผ่านง่ายที่สุดการการเขียน ซี โอ อี เราต้องชงเรื่องว่าเราเกี่ยวข้องไหมที่เขาจะ approve เรา คือไม่ใช่ว่าเราจบ
อืม
law มาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีคุณจะมาเรียนนวด มันก็โอกาสจะโดนปฏิเสธ แต่ถ้าเรามี paper สนับสนุนเรามี certificate อะไรประมาณเนี้ยร้านนวดอะไรเงี้ยให้เราเงี้ยมันก็จะง่าย
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือ ประเด็นก็คือหมายถึงว่าถ้าเราอะ สมมติว่าเราอะฉีกแนวไปมันก็อาจจะยาก
ใช่ฉีก ใช่จะโดนปฏิเสธ
แต่ก็คือเราอะมาเป็นแบบว่าเป็น pathway ของเรามาตั้งแต่แรกซึ่งคุณแซกเนี่ยก็
ใช่ใช่
plan มาตั้งแต่ตอนอยู่เมืองไทย คือ plan มานานแล้วว่า ถ้าฉันจะมาที่นี่ฉันจะมาเรียนสายนี้ฉันควรจะเรียนจากที่เมืองไทยมาก่อน
ใช่
เพื่อที่จะให้ทำทุกอย่างมันง่ายขึ้น
ใช่
อืมคือดีมากแล้วอย่างนี้เพราะอะอะไรถึงแบบทำให้เราโดนใจทำเรื่องพวกนี้หรือว่าได้คุยกับใครปรึกษาใครก่อนหน้านี้ไหม
ใช่ใช่ อ๋อจริงๆก็อย่างว่าแหละครับก็คือ อย่างที่สตีฟจ็อบส์ว่ามัน connecting the dot นะครับพอดีผม skill ผมไม่มีละด้านนวดเลยก็ได้ไปเจอท่านอาจารย์พอด็อกเตอร์ อ่าพอธีรภาพไปศิลป์เนี่ยท่านแนะนำว่าถ้าตกลงจะมาที่นี่ต้องหา skill ถามท่านถามผมว่าเป็นบาริสต้าได้ไหม cleaning ได้ไหม hospitality เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟไวน์อะไรได้ไหม
อืม
ผมก็เลยผมเลยก็เลยว่าผมน่าจะไม่ถนัดด้านนั้นท่านก็บอกว่า มีทางเดียวแล้วแหละที่จะเรียนแล้วก็ทำงานได้ก็คือต้องไปเรียนนวดเพราะนวดมันแบบพอจะมีร้านนวดถ้าเรานวดดีลูกค้าก็จะติดแล้วก็มันจะเป็น pathway ในการเรียน cert หรือเป็น diploma
อืม อื
remedial massage เนี้ยก็เลยโอเคตัดสินใจลุยที่เชียงใหม่เตรียมตัว
ม อืม พี่พอสุดยอดขอบคุณพี่พอแทน <laughs> ทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่พอนี่คือเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับทุกคนมากเลยนะ
ครับ ใช่
แล้วแกทำเนี่ยแกไม่ได้อะไรนะ
ใช่
ได้แต่คำขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> ได้แต่คำขอบคุณจากน้องๆนะคะ ก็
ครับ
เอ่อก็โชคดีที่ได้เจอพี่พอแล้วก็ทำตามที่พี่พอบอก
ใช่
เออแล้วก็ได้มาถึงณปัจจุบันน่ี้
อืม ใช
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเส้นทางเนี้มันก็ไม่ได้สวยหรูเรียบง่ายอย่างที่ทุกคนคิด เพราะว่าอย่าลืมว่า Remedial Massage เนี่ยมันไม่ใช่ พี อาร์ Pathway
ใช่
มันไม่ใช่ว่าคุณแซกเรียนมาแล้วอ่ะจะสามารถเอาไปยื่นขอ พี อาร์ ได้ถูกไหม
ไม่
มันเป็นเพียงแค่การซื้อเวลา
เอาตรงๆซื้อเวลาครับเรียนเรียนซื้อเวลาให้เราใช่เออเอาตรงๆเลยซื้อซื้อเวลาครับเออ
เออซื้อเวลา เราไม่อ้อมเราไม่เราไม่อ้อมเราไม่แอป เออเออเออ ก็คือคือเพื่อที่จะให้ตัวเองได้อยู่ที่นี่ แล้วก็เพื่อที่จะให้ตัวเองได้หาประสบการณ์
ใช่ ใช่
ได้เรียนรู้วิถีชีวิต แล้วก็ถามตัวเองอีกรอบหนึ่งว่าตัวเองเอ้ยอยู่ที่นี่เราโอเคไหม ซึ่งตอนนี้ได้คำตอบแล้วว่า
ใช่ โอเคมากๆชอบชอบครับ
ชอบที่ได้อยู่ที่นี่เออแล้วก็เพราะฉะนั้นหลังจากที่จบจากนี้ไปแล้วอ่ะ คุณแซค plan ไว้ว่า
ใช่คือจบจากนี้ก็ต้องเรียนต่อไปอีกนะครับก็คือผม plan ไว้ที่ตรงข้ามกับเทปนี่เลยเป็น equal เกี่ยวกับ holistic spiritual ก็คือเกี่ยวกับอาอายุรเวทนะครับมันจะผสมผสานระหว่างอ่า
อืม
remedial massage meditation โยคะแล้วก็ health and well being ยา
เป็น อ่าเป็น holistic นะคะ holistic เนี่ยในที่นี้หมายถึงว่าอ่าเขาเรียกเหมือนกับคล้ายๆธรรมชาติบำบัด
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เออเพราะว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยได้ไข้มันจะมีสอง way มันจะเป็น way ที่เป็น medical กับ way ที่เป็นธรรมชาติ
ใช่
สายเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เรียกว่าเป็นหน่วยงานทางการแพทย์อะไรพวกนี้ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อบุคลากรที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธรรมชาติบำบัดเออ
ใช่ มันเขียน C ซี แอล อี ง่ายเพื่อ make sense เพื่อให้ผม
เพราะว่ามันต่อต่อต่อเพราะว่ามัน
ต่ออ่าต่อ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 ไปเรื่อยๆ
มัน connect กันทั้งหมด
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาก็คือมีเขาเรียกอะไรล่ะ มีประสบการณ์ทำงานนวดที่เมืองไทยแล้วมา
แล้วก็เป็น
มาอยู่ที่นี่ก็ได้ฝึกงานทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่
แล้วก็ ยา แล้วก็เป็นเป็นครูโยคะด้วยครับเล่นโยคะอย่างเงี้ยมันก็เลยง่าย
เออ เออ แล้วทีนี้เอาถามหน่อยเราเราจะเรียนต่อออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คืออย่างที่ที่แซกว่าก็คือเหมือนเป็นการซื้อเวลาไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ก็คือเพราะอะไรถึงทำให้
ใช่ใช่
ถึงทำให้ตัวเองอยากซื้อเวลาต่อไปเรื่อยๆแล้วคิดว่าตัวเองจะได้ พี อาร์ ไหม
เอาจริงๆนะคือคือตอนนี้เชื่อเชื่อว่าตัวเองได้ พี อาร์ ไปแล้วเพราะรู้สึกว่าเราเอ่อ blended ก็คือเรากลมกลืนกับ Aussie ไปแล้วเราชอบที่นี่
อืม อืมอืม
เราไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายในการปรึกษา immigration เรารู้ว่า pathway ของผมอ่ะไม่สามารถไปเป็น พี อาร์ ได้เลยไม่สามารถเป็น
อืม
ที อาร์ ได้เลย
อืม
แต่ผมเชื่อว่าผมผมได้ พี อาร์ ไปแล้ว
อืมอืม
ผมจะพยายามซื้อแต่ผมเชื่อว่าต้องมีใครสักคนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เราได้เป็นพลเมืองที่นี่ได้เป็น
อืม
permanent resident
มันอยู่ที่ความเชื่อจริงๆเนาะ
อ่าใช่ใช่ <laughs> ครับ
เฮ้ยคือดีอ่ะชอบชอบเราชอบ attitude คือเป็น attitude ที่แบบว่าคือไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็พะก็คือทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ยอมแพ้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ไม่ยอมครับ
ไม่หยุดไม่ท้อไม่ถอย
มาแล้วไม่ถอยเดินไปข้างหน้าจนกว่าเขาตัดห้ามต่อวีซ่านักเรียนห้ามต่อเราก็จะอุทธรณ์ไปเรื่อยๆใช่
หาทางให้มันอยู่ให้ได้ แล้วอย่างนี้ค่าใช้จ่ายมันเป็นยังไงบ้างอะโอเคไหมเรื่องเรียนค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงอยู่นะที่เอรู้
ใช่ใช่
เพราะอย่าง Remedial Massage เนี่ยเอ่อคอร์สที่แซกเรียนนี่ก็สองหมื่นกว่าเหรียญแล้ว
ใช่
เราจะไปเรียนต่ออีกที่เป็น holistic อันนั้นก็
ก็ไม่ต่างกัน
ราคา พอๆกัน
ก็พอๆกัน
แล้วอย่างนี้ได้ค่าเรียนจากที่ไหนอะไรยังไงอะ
อ่าพอดี
ตอนนี้
พอดีตอนนี้ผมทำงานพาสไทม์ก็คือ student visa มันทำงานได้ยี่สิบชั่วโมง per week เนาะ
อืมอืมอืม
แต่หลักๆผมตอนนี้ผมทำไม่ถึงเพราะพอดีผมเป็นอ่า student ambassador ให้ TAFE ด้วยแล้วก็เป็น student ambassador ให้ทาง uni ทั้งหมดของมหาลัยพอดีรับงานข้างนอก
อ๋อเป็น
ผมไม่ไลน์อ่าใช่
ambas ambassador เกี่ยวกับอะไร
อ่าเป็นคล้ายๆเป็นทูตนักเรียนทั้งหมดของเซาท์ออสเตรเลียแหละครับผม
ด้านอ๋อเหรอ
เวลาไปออกแคมเปญด้านการศึกษาด้านสัมมนาหรือกิจกรรมใช
ก็จะพูดเกี่ยวกับพูด่เกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ตัวเองนู่นนี่นั่นเหรอ
ทุกอย่างออกทริปอันเนี้ยทั่วเซาท์ออสเตรเลียอย่างเงี้ยไปไวน์ไปน้ำตกไปภูเขา
อ๋อดีอะ เฮ้ยดีดีดีเฮ้ยขอเสียงปรบมือให้ภูมิใจนี่เป็นแบบ
คนไทยคนแรกครับที่ได้เป็น Student Ambassador
เป็นคนไทยคนแรกเออของ South Australia นะคะเก่งมากเลยอ่ะเอาเอขอพูดตรงๆเอรู้เพราะว่าเอเคยอ่านเรื่องราวของแซคเขาบอกว่าเขาเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอก
<laughs> ขอบคุณครับ ใช่ครับ
แต่เขาได้เป็นทูตนักเรียนและเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ตำแหน่งนี้ทั้งๆที่ภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งอะไรแต่สิ่งที่มีคือความเชื่อและความมั่นใจ
ครับ ใช่ใช่ครับ
เอออันนี้ขอเสียงปรบมือให้จริงๆแล้วก็เอหวังว่าสิ่งที่แบบที่ที่แซกเป็นนี่แหละจะนำพามาซึ่งความสำเร็จในรอบๆด้านของแซกเลย
ใช่ อืม ใช่ เชื่อเชื่อเท่านั้นครับ
คือ เฮ้ยภูมิใจแทนดีใจมากนี่คือความภูมิใจอีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยที่นี่นะคะแล้วเออ แล้วอย่างนี้คือที่ว่าทำงานพาร์ทไทม์คือทำงานอะไรด้วยนอกเหนือจากทูตนอกเหนือจาก ambassador คือทำงานอะไร
อ่าผมทำงานที่ร้านนวด Remedial Massage Shop ที่ Semaphore ครับผมที่ติ๊กอ่า
อ๋อ
Remedial Thai Massage Shop
แล้วรายได้ก็โอเค
ก็ได้ตอนนี้ได้ชั่วโมงละสามสิบห้าดอลครับ
สามสิบห้าดอลสามสิบห้าเหรียญโอ้
ใช่
รายได้ดีนะคะ
ก็เท่าไหร่เงินไทย
สามสิบห้าเหรียญ
เกือบแปดร้อยมั้ง
อืม
เจ็ดร้อยแปดร้อย
ต่อชั่วโมงก็ประมาณเนี้ยแหละเจ็ดแปดร้อยแปดร้อยเหรียญ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้วันหนึ่งได้ทำกี่ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรก็ว่าไป
วันหนึ่งผมก็จะประมาณทำสี่ห้าชั่วโมงอะครับเพราะ
โอ้ โห
ผมทำเยอะไม่ได้ก็คืออย่างน้อยคืออย่างว่าแหละคือผมเป็น ambassador ด้วยผมพอดีเซ็นสัญญาผมต้องมาออกงานช่วย
แล้วอย่างนี้ได้เงินไหม
ได้ครับ
อ๋อพัก
ได้ชั่วโมงละยี่สิบสี่ดอล
อ๋อโอเคเล
<laughs> อันนี้
ย
หักภาษีอะไรเรียบร้อยแล้วยี่สิบสี่ดอล
ยี่ยี่สิบสี่ดอลเน็ต
ใช่แล้วก็กินข้าวกินน้ำกินปลาฟรี
คือดีเอ้ยดีดี อ๋อก็ดีสิโอ้
<laughs> กาแฟจัดเต็ม
อย่างนี้ชีวิตสนุกสนานได้ประสบการณ์
ใช่ได้ได้
นี่เอว่าคุ้มนะ
<laughs> ใช่ครับ
เอว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเงินจ่ายค่าเรียนไปเท่าไหร่หรอกมันอยู่ที่ว่าเราได้อะไรกลับมา
ใช่ใช่
นอกจากการศึกษานอกจากภาษามันคือประสบการณ์ชีวิตมันคือการได้เรียนรู้ถึงอ่าชีวิตของ ในต่างบ้านต่างเมืองมันทำให้เราได้รู้จักการเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมัน่มีแต่มันมีแต่สิ่งที่เราได้อะ
ใช่ ใช่ ใช ใช่
ใช่ไหมมันคุ้มกับการที่ลงทุน
ใช่ ใช่
เออก็ รู้สึกประทับใจแล้วก็ไม่รู้ว่าคนคนที่ฟังอยู่เขาประทับใจมากแค่ไหนแต่เอรู้สึกว่าเอประทับใจแล้วเอก็ภูมิใจมากนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่านี่ก็คุยกันมาเยอะแล้วแล้วก็เอรบกวนเวลาคุณแซกมามากพอแล้ว
ครับผม
สุดท้ายนี้เออยากให้คุณแซกฝากอะไรถึงคนที่กำลังฟัง เราสองคนหน่อย
อันนี้ ฝากสำหรับผู้สูงวัย
<laughs> อย่างอย่างเรา
อายุอย่างเราหรือ หรือวัยรุ่น
<laughs> อายุเท่ากันนะ
<laughs> อายุเท่ากัน
เออ
เออสำอันนี้ขอเป็นสำหรับ วัยสามสิบบวกแล้วกันเนาะเผื่อลังเลสงสัยเมืองไทยว่าเราจะมาได้ไหม
เออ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  อ่าอ่า
คืออันดับแรกคือเราเชื่อครับแล้วก็ตัดสินใจเลยคุยกับครอบครัวให้จบอะไรเตรียมทุกอย่างหาข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ไปสอบคะแนนภาษาคือ
อืม
ไอ เอล หรือ พี ที อี อะไรให้มันเรียบร้อย
อืม
ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ต้องลองก่อนครับลองแล้วเราจะรู้ว่าเรามาที่นี่เราจะเรียนภาษาก่อนหรือเราจะเข้า vocation หรือเข้ามหาลัยอะไรไปเลยหรือยังไงเงี้ยก็คือด่านแรก
อืม เตรียมตัวมาให้พร้อม
ใช่เตรียมตัวภาษาสำคัญแล้วก็
อืม
เงินก็
สำคัญ
ปฏิเสธไม่ได้ มันก็ต้องมีจำนวนหนึ่งอะครับ แต่ถ้า ใครชอบเสี่ยงแบบผมก็อาจจะมาวีซ่าท่องเที่ยวก่อนแล้วก็มาลุ้นนะว่าจะเปลี่ยนวีซ่านักเรียนเนี่ยมันจะโดน reject หรือ approve ไหมแต่
<laughs> เออเออเออ
อย่างน้อยมัน
ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่าง อย่างน้อยมันลองแล้วเขาไอ้ไอ้เขาว่าไงอ่าสุภาษิตหนังสือเขาบอกว่าลองแล้วไม่ได้ดีกว่าไม่ได้เพราะไม่ได้ลองเออใช่ไหม
เนาะ เออเป็นไงดีล่ะเออ
เป็นไงเออ เราต้องลองถ้าเราไม่ลองเอ๊ะภาษาอังกฤษฉันจะได้ไม่ได้ต้องไปสอบครับลองสอบแล้วก็รู้แล้วก็อยู่จะมาเรียนภาษาก่อนก็ได้หกเดือนปีหนึ่งเพื่อเข้า vocation เข้า TAFE เข้า equal เข้าอะไรก็ได้ใช
ก็แล้วแต่ว่าไปเนาะเออ
่ ใช่
ก็คือทุกอย่างมันอยู่ที่ความเตรียมพ่ร้อมการวางแผนนะคะก็ใครที่กำลังที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม ใช อืมใช่
อยากย้ายประเทศ อยากเอ่อมาศึกษาต่อ อยากจะไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามเลยนี่นะคะ ก็เราสองคนก็เห็นพ้องต้องกันเลยว่าให้วางแผนมาให้ดีๆ แล้วก็เตรียมพร้อมมาให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทักษะเพื่อที่จะมาประกอบอาชีพ
ใช
งาน่พาร์ทไทม์อะไรก็ตาม
ใช่
ภาษา วางแผนทางด้านการเงิน แล้วก็เมืองที่จะอยู่และหลายอย่างนะคะ วางแผนกันมาให้ดีๆ แล้วก็ที่สำคัญก็อยากให้มีความเชื่อ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากให้ได้ลองแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรด้วยคำพูดของคนอื่น
ใช่
หรืออย่าตัดสินใจอะไรด้วยความกลัวของตัวเองเนาะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเราได้ลองได้ได้ทำแล้ว
ใช่
มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ผลผลสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออสมมุติเราเราทำล่งไปแล้วอ่ะมันจะได้หรือมันจะเสีย
ใช
แต่อย่างน้อยเราได้ทำลงไปแล้ว เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังเนาะ
ใช่ อย่างกรณีผมอ่ะสมมติว่าเอ๊ะมีอายุมากแล้วเราก็มาเลยมาวีซ่าท่องเที่ยวเลยประเทศเปิดถ้าโดนปฏิเสธอย่างน้อยเราก็ได้อยู่ออสเตรเลียสามเดือนใช่ป่ะพออยู่ออสเตรเลียสามเดือนถ้าโดนปฏิเสธเราก็กลับ
อืม เออเออเออ ก็กลับ
ก็ไม่เป็นไรก็วีซ่าท่องเที่ยวก็มีเงินสองสามหมื่นก็มาได้แล้ว
เออแล้วเราก็มาเที่ยวอ่ะเนาะ
ใช่ก็มาเที่ยวสองสามหมื่นแต่ถ้าเรามาลุ้นดีให้กูมาเปลี่ยนวีซ่านักเรียนหรือวีซ่าทำงานอะไรโน่นนี่นั่นก็ว่าไปใช่ป่ะอย่างน้อยมันก็ได้เฮ้ยมันดีนะเออได้ลองมาเสี่ยงดูใช่ป่ะ
อืม ได้ลองอ่ะเนาะเออเออเออ บางคนเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นเสียไปฟรีๆไม่ได้อะไรเนาะ
ใช่ ใช่
เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่แบบยังไงมันก็ได้อะไรอ่ะ
อือฮึ ใช
มันก็ได้มาออสเตรเลียอะ <laughs> ก็เอาเป็นว่ายังไงเราสองคนนะคะ
่ <laughs>
ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ตั้งใจรับชมเราสองคนมาจนถึงท้ายรายการ แล้วก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้แซคคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็
ขอบคุณครับ
แซคก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีกลุ่มบน Facebook ของตัวเอง ชื่อว่าทีมแอดเลด
ใช่ ทีมอเดเลด
ทีมแอดเลดแล้วก็มีบล็อกของตัวเองใช่ไหมหรือว่ายังไง
เพจ
เป็นเพจใช่ไหมชื่อว่าอะไร
อ่าใช่ อ่า Zigzag Health and Relaxation ก็คือจะเป็นเพจเกี่ยวกับโยคะ massage แล้วก็ไทชิ Health and Well-being
นางสอนนางมีวิดีโอสอนโยคะด้วยนะคะเออ
ครับผม
ลองเข้าไปตามกันดูนะคะ ไปติดตามชีวิตของคุณแซคกันดูนะคะ แล้วก็ยังไงเราสองคนเนาะก็ต้องขอตัวไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะเริ่มเข้าห้องเรียนกันแล้ว
ใช่
<laughs> คนเริ่มพลุกพล่านนะคะ แล้วเราก็จะเอ่อต้องไปทำธุระกันด้วยเนาะ เดี๋ยวแซคก็ต้องไปทำนู่นทำนี่ต่อใช่ไหมหลังจากนี้
ใช่ใช่ใช่ โอ้ assignment เพียบ
โอ้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแซกมากๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในอ่า episode หน้านะคะ ไม่แน่ อ่าแซก
แล้วมี อี พีสูงป่ะ
เออเออเดี๋ยวไม่เดี๋ยวแซก
แล้วมี อี พี สองป่ะไม่อ่านเหรอนี่
เดี๋ยวแซกว่างๆ แล้วเดี๋ยวเราเรากลับมาเจอกันใหม่เผื่อไปเที่ยวด้วยกันอีก
เออ เดี๋ยวพาทั่วเมืองเลยเนาะเออโอเคได้
เออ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 ยังไงก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ see you.